ด้วยวิธีนี้นะครับนอกจากเราจะตั้งนาฬิกาปลุกด้วยเสียงที่ไพเราะแล้วนะครับระหว่างที่เรานอนเนี่ยมันยังเก็บเสียงการกรนของเราด้วยนะครับว่าช่วงจังหวะนั้นเวลานั้นเนี่ยเรากรนดังหรือเปล่านะครับเจ้าแอปพลิเคชันนี้จะบันทึกให้หมดเลยนะครับและเจ้าแอปพลิเคชันนี้จะใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูการใช้งานนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้ให้เราได้ดูกันเลยนะครับเขาจะบอกถึงคุณสมบัติว่าแอปนี้เนี่ยจะช่วยแนะนำการนอนการตื่นของเรานั่นเองนะครับหลังจากรอไม่นานอันดับแรกเขาจะให้เราตั้งค่าเวลาตื่นของเรานะครับในที่นี้เราก็เลือกเลยว่าตื่นกี่โมงนะครับเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้านะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยผมตื่นประมาณตีสี่นั่นเองนะครับพอเราเลือกเวลาเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่ปุ่มสีส้มได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับให้เรากดที่ปุ่ม Continue สีส้มตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือให้มันซิงก์กับบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับเราก็กดที่ปุ่มสีขาวตรงนี้ได้เลย พอกดแล้วนะครับก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกบัญชี Gmail ของเราได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับให้เรากดที่ปุ่ม Continue ได้เลย ต่อมาจะอยู่ที่หน้านี้นะครับคือเจ้าแอปนี้เนี่ยมีใช้แบบฟรีกับแบบเสียเงินนะครับซึ่งเราใช้แบบฟรีนะครับให้เรากดที่กากบาทที่อยู่บริเวณมุมขวาบนได้เลยครับ และเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับก่อนอื่นให้เราสังเกตที่ปุ่มเมนูด้านล่างนะครับนายตึงหนึ่งแนะนำให้เราเข้าไปตั้งค่าที่ปุ่มเมนูโปรไฟล์กันก่อนนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับในอันดับแรกให้เราตั้งค่าเสียงปลุกนะครับที่หัวข้อ Sound นั่นเองนะครับกดเข้าไปได้เลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ให้เราเลือกเสียงนาฬิกาปลุกของเรานั่นเองนะครับ มีมากมายหลายเสียงเลยนะ แต่ผมเนี่ยจะเลือกเป็นเสียงแรกนะครับเสียงวอร์มตัวนี้นะครับหลังจากเลือกเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับและในอีกหนึ่งหัวข้อที่อยากให้ตั้งค่านะครับก็คือหัวข้อ Wake Up ที่เป็นรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับตรงนี้นายตึงหนึ่งแนะนำให้เข้าไปเปลี่ยนประมาณสิบนาทีก็ได้นะครับหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับจากนั้นให้เราไปที่เมนูแรกนะครับเมนู Sleep นะครับ พอกลับมาที่หน้าแรกแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Start ได้เลยครับ พอกดที่ปุ่ม Start แล้วนะครับจะมีหน้าแนะนำแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มสีส้มไปเรื่อยๆนะครับ พอกดแล้วเนี่ยจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเข้าถึงการบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม next ได้เลยครับ แล้วก็จะมี pop-up ขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้เรากดอนุญาตได้เลย ต่อมาก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ เขาแนะนำให้เราเสียบชาร์จไว้นะครับ หรือในที่นี้ไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ จากนั้นเรากดที่ปุ่ม next เลย แล้วก็กดที่ปุ่ม next อีกหนึ่งครั้งนะครับ และเพียงเท่านี้นะครับ ทางตัวแอปก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ โดยเวลาที่นาฬิกาจะปลุกเราเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงตีสามห้าสิบถึงตีสี่นั่นเองนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นเส้นเสียงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นการบันทึกเสียงของเรานะครับ บันทึกความดังเสียงของเรานั่นเองนะครับ ยิ่งเวลาตอนนอนถ้าเรากรนดังมากๆเนี่ยมันก็จะบันทึกไว้เลยนะครับ ว่าเรากรนดังช่วงไหนบ้างนะครับ เสียงกรนของผมที่ดังประจำทุกคืนก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมตื่นแล้วนาฬิกาปลุกแล้วนั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะกดสไลด์ปิดไปก่อนนะครับ พอเราตื่นนอนแล้วเราปิดการตรวจจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเช็คประวัติการนอนของเราได้นะครับ ตามหัวข้อด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะบันทึกสถิติไว้ให้เรานะครับ ว่าช่วงไหนเรากรนดัง ช่วงไหนเราหลับสนิทบ้างนั่นเองนะครับ แต่อย่างในที่นี้ของผมจะยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการนอนมาจริงๆสักคืนหนึ่งเลยกับแอปนี้นั่นเองนะครับ มันเลยยังไม่ได้เก็บสถิติอย่างละเอียดนั่นเอง และนี่ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆนะครับ ที่จะช่วยเช็คการนอนของเรานะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ